I've got that lion spirit up in my head, up in my head, up in my head. I've got that lion spirit up in my head, up in my head today. I've got that lion spirit up in my head, up in my head, up in my head.
เลดี้ครับ
I've got that lion spirit up in my head, up in my head today.
ยินดีต้อนรับครับ ครับ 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 ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เชียร์สวยยังว่า
ผู้ว่าขึ้นเทปเลยครับ ก่อนที่จะแนะนำอย่างเป็นทางการครับ ท่านผู้ว่าการไลออนสากลภาคสามหนึ่งศูนย์ดีพร้อมคณะ ผู้ว่านะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ
เราเขียนไปชิ้นหนึ่ง
ยินดีต้อนรับครับ
ครับ อ้าวคืน
ยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม ไลออนสุรวีนิ่มวชิรสุนทร ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ได้นำคณะกรรมการผู้บริหารภาคครับมาเยี่ยมสโมสรไลออนบางขุนเทียนอย่างเป็นทางการครับ หน้าที่และภารกิจของผู้ว่าในวันนี้ก็คือนำประวัตินายกโลก ไลออนสากล ดอกเตอร์แพตตี้ฮิล และ ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี นำนโยบายมาแถลงต่อในที่ประชุม และมาช่วยกระตุ้นสนับสนุนให้สโมสรบางขุนเทียน และทำกิจกรรมดีๆเข้าสู่สังคมนะครับ อย่างต่อเนื่องครับ และจะทำให้ สโมสรมีความกระตือรือร้นในการเพิ่มสมาชิก นะครับ ก็ถือว่าเป็น หน้าที่หลักของผู้ว่าการไลออนสากลนะครับ ที่จะต้องมา ดูแลสโมสรทุกสโมสร และหนึ่งในนั้นก็คือสโมสรบางขุนเทียน
ครับ สวัสดีครับ ผมไลออนประภพตราพังกัญจนะ นายกสโมสรไลออนบางขุนเทียนกรุงเทพ
ค่ะ อ่าไลออนกัญญพรตะพังกาญจนะค่ะ
ครับ ในฐานะนายกสโมสรไลออนบางขุนเทียนกรุงเทพ วันนี้ รู้สึกยินดีเนาะปลาบปลื้มนะครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านสุรวี นิ่มวัชรสุนทร ผู้ว่า ไลออน สากลภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี เป็นการต้อนรับผู้ว่าเยี่ยมอย่างเป็นทางการของสโมสรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ สมาชิกสโมสร ไลออนทุกท่านนะฮะแล้วก็ สโมสรอื่นๆที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ต้องขอขอบคุณ อย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
I've got that lion spirit.